สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับผมกับช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ channel ครับผมตำอีกแล้วครับมื้อนี้เมนูครับ ตำสไบนางใส่หมูยอครับพี่น้อง <laughs> มาครับแซ่บๆด้วยกันครับพี่น้องครับ เอาจวดๆเลยครับ เผ็ดเผ็ดนัวๆคือเก่าครับพี่น้อง โอ้ย น้ำกระเด็นหมดติดหน้ากล้องหมดเลยนะ <laughs> เอ้ยโอ้ยกระเด็นไปทั่วที่แล้ว มาขับบาทนี่ รายการครับพี่น้องแซ่บๆคือเก่า เอา เผ็ดเผ็ด พริกดิบกำหนึ่งพริกแห้ง2 กำ จัดไป แซ่บๆคือเก่าครับพี่น้องครับ แซ่บๆนำกันครับผม ผักก็ได้ มาครับข้าวเหนียว5 บาทคือเก่าอยู่หอพักคือเก่า อุ่นท้องจากบาทก็ได้ครับ จำนำเป๊ะ เผ็ดได้ใจ น้อง สไบนางครับ เอา แบบนี้แหละ <laughs> อื้อหือ ตอนใหญ่พวก มันหนาได้นี่ครับ <laughs> มันขนาดหนาวะ เผ็ด แต่แซ่บ <laughs> หอมครับโอเค โอ้ย เผ็ด เผ็ดอีหลี